มาพี่น้อง เนื้อเมื่อนี้เนื้อคือเขา ป๊าดครับ ตับมันอยู่ใส่เอาถือไว้ดูเอ๊ะมาจับซับ สีปั้นเอาสีใส่เครื่อง บดซับดอกครับมันเคียงหน่อยปั้นเอากระแทกเพื่อกัน ที่สีปั้นแล้วครับ โอ้ยเนื้องามครับพี่น้องคนนะ มึงดูครับ ผมน้องๆ พ่อบ่ทำเนี่ย เนาะหมดบ่
ลาบบ่
มันจะสีแบ่งขัวอยู่
บ่
สีปั้นเอาครับเอาให้ FC มึงได้หันเคียงปั้นของผมครับเลย นี่ไปย่างเนาะ นี่ครับ ปั้นเทนี้พี่น้อง เอาขออยากปั้นเอาอันนั้นปั้น
ก็บ่ปาด
บ่ปั้นแล้วครับปั้นเอาเลื่อนนี่สิไปย่างยายจะดับเราสิไปย่างว่าซั่นครับนี่ เราสิไปย่างจักน้อยว่าซั่นเอาเดี๋ยวจะมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องบาดนี้ ลาบเหนียวลาบเหนียวลาบเหนียวงัวหน่อยครับ ก่อนอื่นกับสวัสดี FC คนเด้อครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับเพราะเป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้อง ครับ ลาบฝักเหนียวบ่ใส่เลือดครับมื้อนี้สูตรไม่ใส่เลือดครับ ฝีมือช่างอู๊ดบ่ต้องห่วงหรอกครับประเภทเนื้อเนี่ยครับ แซ่บครับเฮ็ดอีหยังเฮ็ดจังได๋ก็แซ่บช่างอู๊ดอะ ข้าวเหนียวฮ้อนก็แล้วพี่น้อง ยายตาดับบ่กินน้ำมื้อนี้ กินรสเทาว่าท่านว่า วัฒนะขึ้นได้บุเนี่ย <laughs> พี่น้องมาใส่รถบ่ต้องบ่หยังไง หอมแขก ใส่งูหน่อย ใส่ตับใส่
ใส่
30 กิโลกรัมเลยพี่น้อง ใส่ตับใส่ยัง นั่งผิดเจ้า เอาโต๊ะไป ให้บอกเขากล้องมาเถอะให้ทิมอยู่ทิมแล้วนะครับ
ปิ้งสิ้น
ชิม ลองดูลองดูลองมาเลยจะแต่ดำน้ำประทันอาบ
สวัสดีจ้า
เขาบอกหันเขากล้องบ่
บ่บ่
เมียบอกเขากล้อง
แต่เจ้ากับผู้เดียวก็เต็มกล้องแล้ว
ถ้ากูกระเทียนแล้วเมียบอกเขากล้องครับ นะพี่น้องมา
เบ้อ
สับปะยัง ตั้งให้เกลือครับเนี่ย เราขึ้นมา อย่างออกไอ้มันเลยครับตัว เอาคุณหมอจะบอกยาก กินแต่ยังสินะครับเพิ่น
แต่บ่
ครับช่วย ครับ คุยเขาช่วย ครับบ่ใส่เลือดมันแซ่บด้วยครับแลบเหนียวๆสิ เลือดเบาเลยบ่ใส่เลยเพียกระตุ่มครับ งวดหน่อยครับบ่จะว่า ครับเขารออยู่ เมื่อเช้านี่ไปส่งลูกไปโรงเรียนเขาให้ลูกเสีย เขาเลยมาอุดร
เดี๋ยวเห็นหอยลงเต้นดูสิ
ไปหอนหน้าดีเลยเห็นเนื้อเลยแวะอุดหนุน เปลืองอ่ะแล้ว คุณยังหายใช่ไหม
อืมอืม เห็นบ่
พี่น้องประกาศหินแต่ว่าบ่หิน
ก็เป็นแต่หินเนาะ
สำหรับใครในใครดี
เหนือผังข้าง
เดี๋ยวนะ
มาเด้อเผื่อกินเที่ยว
ช่วงเที่ยวเนาะลาบอย่างนี้
อืม มาใส่เดือนเผื่อกินเที่ยวกินเดือนเด้อ
บ่ใส่เดือดครับ
แต่งข้าวหวาน
ไอ้เพียเมื่อกินเพียเมียกินน้ำ อาจจะเรียกเขาครับว่าเขาใกล้พี่น้อง ซับสดครับ หวานอยู่จ่อย แกยังรู้เท่ากับเรา บางทียามเบิ้ลเนี่ยเขาเจ้าก็สิว่ากินมุมมามเนาะ
กินสนามจักรแซ่บ
อืม คือแซ่บใช่ป่ะ คำนี้เพื่อ FC ที่กดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย
เนี่ยพริกมา พริกมา
เพื่อครับ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่กินดิบ เขายังสิบ่ได้หมายความว่าช่างอู๊ดสิกินบ่ได้ครับ ช่างอู๊ดบ่ได้แม่นสายกินโซ่ สายกินมักย่องช่างบ่เอา คือกินแล้วแซ่บเลย แซ่บบ่ฮ้องจ่อยๆผมเอามั่มจ่อยๆกินแบบบ้านๆกินแบบคือจัง แบบอันนั้นเฮาทั่วไปไหมครับ มันสิกินโซ่กิน นั่นกินมุมม่ามกินแต่เนื้อกินนั่นกินเนื้อเบิดทีละ10จาน20จานซั่น บ่แม่นครับ เฮากินไปเฮาก็เบิ่งสุขภาพเจ้าของไปนำ คือเพียงแต่ว่าอยากถ่ายทอด ความเป็นอยู่ วิถีชีวิตชาวอีสาน คนไทยชาวอีสาน กลุ่มชาติพันธุ์มาแต่ไส สมัยแต่ก่อนนี่ ยุค 5,000 ปีโบราณเฮานี่เขาเจ้าก็กินเนื้อล่าสัตว์เป็นอาหารกินเนื้อดิบกินเนื้อหยังนี่แหละครับ คนเผ่า กลุ่มชาติพันธุ์หลายเลยครับคนอุดรครับ ไทยยวนไทยส่งไทยลาวไทยพวนไทย แต่ว่าพวกมัน ไทยหนาแวะ <laughs> ลาวอีสานคุยเอาเท้าคุยเอา
ฟัง
ถึงไม่เสียงครับแม่ มันชุบไฟแท้ เนาะ ไฟ เนื้อขาไปตัว5 ทุ่ม 6 ทุ่มครับ กินไปกินมาให้พี่น้องเบิ่งใกล้สิจอดแล้วรถ กินบ่ได้หลายชั่วโมงเจ้า
เฒ่าแล้ว
บ่คือสายกินโซ่ด้วยครับ ระบบย่อยก็บ่ดี สมัยก่อนเนี่ยผมเบิ่งแต่ ขออภัยด้วยครับที่กล่าวถึง มิสเตอร์ฮอตเซียพวกเล่าสายใจพวกประวันพวกลูกพวก ลุงคนผมเป็น FC เขาเจ้าอยู่ ผมก็เห็น YouTube คือกันโอเค YouTube ผมเปิดมา30 ปีแล้วครับช่อง YouTube ผมเนี่ย แต่ว่า เป็น FC เขาเจ้า แต่ว่าบ่ได้ไป หาเขาเจ้าจักเที่ย บ่แม่นลำบางช่องบ่แม่นแต่บางช่องเห็นช่องอื่นดังเสแลดเลียนแค่แลดไปหาผู้นั้นผู้นี้เนาะ ไปเอายอดวิวของเขาเจ้าเนาะให้เขาเจ้ารีวิวให้เนาะ อย่างนี้จะแสดงนิสัยเด้อพวก YouTube ขี้กระตือก ผู้จักเฮ็ดเอาของเจ้าของผมเห็นแล้วหลายหลายช่องอยู่ เห็นช่องทหารคนผู้หนึ่งแต่ว่าบ่เอ่ยชื่อดอกว่าช่องใด ทำนิสัยใหม่ บ่เห็นช่องใดดังทักเข้าไปหาเขาเจ้าบ่แม่น อาย จื้อไว้สมองเฮ็ดเอา จมแต่เช้าแล้ว เบาหวานขึ้น ช่องผมนี่เนาะ เป็นช่องที่ บ่ไปยุ่งกับช่องอื่นเลยครับ ช่อง YouTube ผม อย่างมากก็ไปถ่ายกับลูกชาย ช่องกินของไทยเชียวไทย อายนะครับ สิไปนั่งกินข้าวกับช่องนั้นช่องนี้เอายอดวิวบ่เอา ครับ
ค่ะ ลุงก็โทรเบอร์มาจ้ะมันบ่ค่อยได้ยิน
ไปแล้วครับผม สวัสดีครับลูกค้ากับโทรมาพอดีครับ